เบิ่งผมพาเบิ่งลูกชายแจ็คพอตร้อยล้าน นี่ครับ ครับ สูงร้อย ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับพี่น้อง อายุสิเข้าสามปีครับ ลูกนี่โอ้เต็มบ้านเต็มเมืองครับออกมาแดงจึงคือเข้มสวย เบิ่งผมพาเบิ่งไข่นะครับ ภายในคอกฝนตกครับพี่น้องนี่ ไข่โบด หางดีหางลามหางดก นี่เห็นเลยเบิ่งไทยครับเบิ่งไทย เบิ่งโค้มใหญ่เบิ่งโค้มใหญ่ นี่ครับเบิ่งโค้มใหญ่ เบิ่งโค้มใหญ่ ถ้าเบิ่งด้านนี้นะครับ เป็นอย่างที่ทายในขอบเพราะว่ามันฝนตกพี่น้องครับผมก็จะถ่ายเพิ่นเบิ่ง ในหนาบึกเลยครับพี่น้องครับคุณ ตันบึกจือลือเลยเห็นบ่กูล่ะ เห็นบ่กูล่ะ ผสมเก่ง นะครับ เปิดผสมตัวละพันครับตอน ก็ทับเข้าไปได้ หลายตัวแล้วครับ ได้ประมาณแปดสิบตัวนี่แหละครับนี่ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ลูก นี่แจ็คพอตร้อยล้าน หูสั้นๆครับ นี่สุดยอด เปิดราคาอยู่ที่สี่หมื่น เอ่อ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้าเป็นราคาเปิด ต่อรองได้ นิดๆนะครับ ผู้ใดสิเอาไปคุ้มฝูงนี่ง่วงบ่ได้กินหยังได้พี่น้อง ง่วงธรรมชาติ คุ้มฝูงธรรมชาติ ปุ่น ปุ่นเบิ่งอะไรครับพี่น้องครับ หน้าเขาดี ยังหนายังใหญ่ บึกตันนะครับสุดยอดนี่ นี่ ลูกแจ็คพอตร้อยล้านแดงเข้มปึ๊ดเลยครับพี่น้อง เอาสนใจทักมาเลยครับพี่น้องสนใจทักเลย ศูนย์ เก้าสาม หกเก้าหนึ่งแปดเจ็ดเก้าหก ศูนย์เก้าสาม หกเก้าหนึ่ง แปดเจ็ดเก้าหก รับประกันทุกอย่างครับนี่คุณภาพล้วนๆครับพี่น้องครับ